อัดวิดีโอก่อน สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน เมื่อวานนี้ที่เราเรียนการเกี่ยวกับเรื่องนิราศชื่อว่าอะไรนักเรียน
นิราศเดือนครับ
นิราศเดือน
เดือน
นิราศเดือนทบทวนผู้แต่งชื่ออะไรคะ
นายมี
นายมี
นิราศเดือน ผู้แต่งชื่อว่านายมีหรือว่าหมื่นพรหมสมพัฒสอน ซึ่งนิราศเดือนเนี่ยจะเป็นนิราศที่แตกต่างจากนิราศทั่วๆไป เพราะว่านิราศทั่วไปเป็นนิราศที่ผู้แต่งแต่งขึ้นเมื่อเขาต้องออกเดินทางไกลจากบ้านหรือว่าจากคนที่รัก แต่ว่านิราศเดือนเป็นการเล่าเรื่องราวประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือนแต่ละเดือน ตั้งแต่เดือนที่ 5 คือเมษายนใช่ไหมคะ ไปจนถึงจบมาที่เดือน 4 วนมาจนถึงเดือนที่ 4 ก็คือมีนาคมอัดแล้วจ้ะ อ่ะ ดังนั้นมันก็แตกต่างตรงที่ว่านิราศเดือนเนี่ยผู้แต่งไม่ได้ออกเดินทางไปไหนแต่ใช้การเดินทางของเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในเนื้อหาเนื้อเรื่องนั้นๆนั่นเอง ทีนี้เมื่อวานเนี้ยที่เราอ่านเนื้อเรื่องกันไปในบางส่วนบางตอน เราอ่านกันช่วงเดือน 12 เดือน 12 เนี่ยในเนื้อเรื่อง จะเล่าถึงประเพณีอะไรลูกเดือน 12
ลอยกระทงครับ
ลอยกระทงค่ะ
ลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 ใช่ไหมคะ
มีลอยกระทง
ซึ่งวันนี้เนี่ยแหละตรงกับวันเพ็ญ เดือน 12 คือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นวันลอยกระทงวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง ทีนี้ในเนื้อหา ที่เราอ่านเมื่อวานมันมีบางช่วงบางตอนที่เขาเล่าว่าเกิดเหตุการณ์ จันทคาตหรือ ราหูอมจันทร์ใช่ไหมคะ
ราหูอมจันทร์
ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เนื่องจากว่า
ใช่
โลกพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ยมันทำไม
บัง แสง
โคจรมาตรงกันแล้วเงาอ่ะมันก็เลยบังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมาถึงโลกใช่ไหมคะ
กัน
มันก็เลยเห็นพระจันทร์เนี่ยมืด ทีนี้ จันทรุปราคามันมีชื่อเรียกหลากหลายชื่อมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มันเรียกว่าอะไรบ้าง
เราลาลู บัวราคาว่า อะไรวะอีกแล้ว บัวราคาว่า
หน้าจอขึ้นแล้วนะคะ นักเรียนดูนะลูก บทอ่านนี้มีชื่อว่า ราหูอมจันทร์ บทอ่านนี้เป็นบทกลอนนะคะ เดี๋ยว
ของคู่นี้เลย
อ่านไป พร้อมๆกัน นักเรียนอ่าน ออกเสียงเดี๋ยวครูจะปิดไมค์เพราะว่าถ้าเปิดไมค์แล้วออกเสียงพร้อมกันเนี่ยเสียงมันจะตีกัน นะคะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่ตรงกันนะลูกเดี๋ยวครูปิดไมค์แล้วเรียนออกเสียงที่บ้านของนักเรียนนะคะ แล้วฟังคุณครูอ่านพร้อมๆกัน อ่ะ1 2 3ราหูอมจันทร์หรือจันทคราส
ราหู อมจันทร์ คาต
ปรากฏการณ์ธรรมชาติชวนฉงน
การธรรมชาติ
ไม่ได้เสียงครูเลย
ความสงสัย
นะ ก่อนนักเรียนหยุดก่อนลูก
เกิดความ
ครูไม่ได้เสียงครูเลย
หยุดก่อนหยุดก่อน นักเรียนตอนนี้ครูปิดไมค์ของทุกคน นักเรียนไม่ต้องกดเปิดไมค์เอง นะคะ บางคนพอครูปิดปุ๊บกดเปิดเลยปั๊บนี่ไงชัยวัฒน์หนึ่งมาแล้ว ยังไม่ต้องกดเปิดครูกดปิดของทุกคนได้นะคะ ตอนนี้ครูกดปิดของทุกคนแล้ว ทีนี้อ่านเองอ่านออกเสียงเองที่บ้านของนักเรียน เพราะว่าถ้าเราเปิดไมค์ทุกคนแล้วออกเสียงทุกคนเนี่ย เสียงมันจะตีกันแบบเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่ต้องเอามือไปโดนโทรศัพท์เลยครูปิดไมค์ให้เด็กๆแล้ว นะคะอ่ะมาเริ่มกันใหม่ ราหูอมจันทร์หรือจันทคราส ปรากฏการณ์ธรรมชาติชวนฉงน ก่อเกิดความสงสัยแก่ผู้คน
ผู้คน
พากังวลกลัวราหูจู่จับจันทร์ บ้างเรียกขานจันทรุปราคา กบกินเดือนเล่ามาแสนนานนั่น หลากเรื่องราวเทพพี่น้องทะเลาะกัน พานพบพลันอมดวงจันทร์ยามราตรี คนทั้งหลายทำเสียงดังช่วยเดือนไว้ มุ่งตกใจคลายพระจันทร์แล้วหลบหนี คงความเชื่อยังเห็นได้ในวันนี้ มากมายมีนิทานน่าอ่านฟัง อ่ะ ตอนนี้สามารถเปิดไมค์ได้ บทอ่านราหูอมจันทร์หรือจันทคราสเรามาดูกันว่ามันมีคำศัพท์คำไหนบ้างที่มีความหมายว่าเหตุการณ์ จันทรุปราคา คำแรกคือคำว่าอะไรลูก
ราหูอมจันทร์
คำแรกเลย
ราหูอมจันทร์ครับ
ราหูอม
ราหูอมจันทร์
จันทร์ค่ะ
จันทร์ใช่ไหมคะ
ราหูอมจันทร์ค่ะ
ต่อมาคือคำว่า
จันทร
จันทรคราส
จันทคราสอ่านว่าจันทคราส
ค่ะ
มีอะไรอีกลูก
จัน
ทะลุปราคา
ทะลุปราคา
จันทรุปราคา และอะไรอีกอันนึง
กบกินเดือน
กบกินเดือน
กินเดือน
สี่คำนี้เป็นคำที่เขาเอาไว้ใช้เรียกเหตุการณ์ที่ อยู่ๆพระจันทร์เนี่ยมันก็ มืดลงไป บางที่ก็เรียกว่าราหูอมจันทร์บางที่เรียกจันทคาตจันทรุปราคาหรือว่ากบกินเดือน ซึ่งที่คุณครูติดไว้เมื่อวานนี้บอกว่าจะเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าเขามีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้เนี่ย มันมีเรื่องเล่า มีตำนานที่เขาก็เล่ากันหลากหลายเรื่องราวเดี๋ยวนี้เอาเป็นสองเรื่อง แล้วกัน
ด้วยชีวิตไหวทำงานแบบมีส่วนร่วมขอเพียงโอกาสและแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านสิงห์และชาวตำบลบ้านเรงที่จะ
อ้าว บ้านใครมีหาเสียง
ไอ้รถหน้านี่น่ารักเด็กจนไม่ล้างไป
นายสุรชาติตำรวจเบอร์2
อ่ะโอเค วิ่งผ่านไปแล้วรถวิ่งผ่านไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวคุณครูเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวก็มีเลือกตั้ง
เรื่องนี้เนี่ย
ปิดไมค์ก่อน
เรื่องแรกเอาเกี่ยวกับ เทพที่เขาทะเลาะกัน บอกว่า มีพี่น้องอยู่ครอบครัวหนึ่งเขามีกัน3 คนพี่น้อง ทีนี้ พี่น้องคนโต กับคนกลางเนี่ยชอบกลั่นแกล้งน้องคนเล็กมาก ไม่ว่าจะแบบว่า ทำอะไรไปทำบุญก็จะ แบบว่า พี่คนโตเนี่ยมีวันหนึ่งเขาจะไปทำบุญที่วัดพี่คนโตเนี่ยก็ตักข้าวใส่ขันเป็นขันทอง สมัยก่อนเขาจะมีเคยไปใส่บาตรที่วัดไหมเราก็จะมีขันใส่ข้าวใช่ไหมคะพี่คนโตเนี่ยเอาข้าวใส่ขันเป็นทองส่วนคนกลางเนี่ยเอาข้าวใส่ขันเงิน ซึ่งตอนเนี้ยไม่เหลือขันเอาไว้ใส่ข้าวเลยน้องคนเล็กก็ไม่รู้จะใส่อะไรไปวัดก็เลยแบบว่า โกรธก็เลยเอากระบุงเก่าๆเนี่ยใส่ข้าวไปที่วัด ซึ่งทีนี้ เวลาผ่านไปเนิ่นนานเลย เมื่อทั้งสามเนี่ยตาย พี่คนโตเนี่ย เอาข้าวใส่ขันทองใช่ไหมคะก็เลยไปเกิดเป็นพระอาทิตย์ ส่วนคนรองเนี่ยเอาข้าวใส่ขันเงินก็เลยได้ไปเกิดเป็นดวงจันทร์ ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยเอาใส่กระบุงดำๆเก่าๆไป นั่นเรียกว่าน้องคนเล็กไปเกิดเป็นอะไร
วาย
โลก
โลก
เขาไปเกิดเป็นยักษ์ชื่อว่าราหู
ยักษ์
ทีนี้ เมื่อใดที่ด้วยความโกรธแค้นพี่ทั้งสองเนี่ยราหูเนี่ยเมื่อใดที่เห็นพี่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยก็เลย ต้องไปอมไว้ในปากทุกทีเลยเพื่อแสดงว่าเรามีอำนาจมีบารมียิ่งใหญ่กว่า อันนี้ก็เป็น เพราะว่าราหูเนี่ยอมดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยก็เลยเป็นการเล่าว่าเนี่ยคือเป็นการเกิดเหตุการณ์ราหูอมจันทร์หรือว่าถ้าในตอนกลางวันอมดวงอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเรียกว่าสุริยุปราคาเคยได้ยินไหมคะ ที่พระอาทิตย์อยู่ๆก็มืดไป อ่ะอีกตำนานหนึ่ง
ร้อนปากเหรอ
อันนี้ก็เป็น ตำนานที่เขาบอกว่า เมื่อครั้งที่พระอินทร์เนี่ย ได้ทำการ ตอนนั้นเหล่าเทวดาแล้วก็ยักษ์เนี่ยร่วมกันกวนเกษียรสมุทรอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของรามเกียรติ์นิดนึงนะคะร่วมกันกวนเกษียรสมุทร เหล่าเทวดาและยักษ์เนี่ยได้มาร่วมกันกวนก็คือใช้พญานาคเนี่ยกวนทะเลทั้งทะเลเลยเพื่อให้ได้น้ำอมฤตน้ำอมฤตเนี่ยเมื่อดื่มไปแล้วเนี่ยจะไม่ตายจะอยู่ยงคงกระพันฆ่ายังไงก็ไม่ตาย ทีนี้เมื่อได้น้ำอมฤตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพวกเหล่าเทวดาเนี่ยก็วางแผนกันว่าเดี๋ยวจะหลอกล่อให้ยักษ์เนี่ย ไปที่อื่นก่อนเพื่อจะให้เทวดาเนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตก่อน อันนี้ก็แอบขี้โกงนิดนึงแหละ ก็เลยมีเทพองค์หนึ่งได้แปลงเป็นหญิงสวยหญิงสาวสวยเลยไปหลอกล่อพวกยักษ์พวกยักษ์เนี่ยต่างก็เห็นผู้หญิงสวยอะเนาะก็แบบตามไปก็เลยลืมว่า จะต้องมาดื่มน้ำอมฤตพวกเทวดาเนี่ยก็เลยมาดื่มน้ำก่อน ทีนี้มียักษ์อยู่ตนหนึ่ง ยักษ์ตนเนี้ยก็คือราหูนั่นเอง ราหูเนี่ย ได้รู้แผนการของเทวดาก็เลยแปลงกายตัวเองเนี่ยเป็นเทวดาเข้ามาร่วมดื่มน้ำอมฤตด้วย ราหูเนี่ยได้ดื่มน้ำอมฤตไปสักครึ่งหนึ่งเนี่ยแหละ พระอินทร์เนี่ยจับได้ว่าคนคนนี้ ไม่ใช่เทวดาเพราะว่ามีเทพสองตนเทพสององค์ไปฟ้องพระอินทร์นั่นก็คือเทพที่ชื่อว่าพระจันทร์และพระอาทิตย์ พระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยแอบไปกระซิบพระอินทร์ว่าคนคนนี้ไม่ใช่เป็นเทวดาแต่เป็นยักษ์ชื่อราหูปลอมตัวมา ราหูก็เลยถูกลงโทษด้วยการที่พระอินทร์เนี่ยเอาจักร รู้จักไหมที่เหมือนแผ่นซีดีอ่ะ ตีคาถาจักรสั่งจะดูสี่กุมารไหม
ไปดู
เคยครับ
ขว้างจักรไปตัดเข้าที่กลางลำตัวของราหู แต่ว่านักเรียนว่าราหูตายไหม
ไม่ตาย
เพราะว่าอะไร
ตาย
ตาย
ก็ดื่มน้ำ
อ่า
เขาดื่มน้ำ
อมฤต
เพราะดื่มน้ำอมฤตแต่ว่าน้ำอมฤตเนี่ยมันไหลเขากินทางปากใช่ไหมมันไหลลงไปแค่ที่กลางตัว
อมฤต
ไหลไปได้ครึ่งตัวเท่านั้นเอง ก็เลยราหูก็เลยกลายเป็นยักษ์ที่มีครึ่งตัว
อืม เออ
มีตัวอยู่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งก็เกิดความโกรธแค้นให้กับราหูมากราหูโกรธแค้นใครที่สุดนักเรียนรู้ไหม
พระ
อาจารย์กับพระอาทิตย์ครับ
อินทร์
โกรธแค้น
อาจารย์กับพระอาทิตย์
โกรธแค้นพระจันทร์กับพระอาทิตย์มากเพราะว่าไปฟ้องพระอินทร์ ดังนั้นเมื่อใดที่ราหูเนี่ยได้เจอพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยก็จะจับพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยกินทันที
อืม โอ้
นี่ก็คือเรื่องเล่าที่มาของเหตุการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานี่นักเรียนเราบทที่เราเรียนไปเทอมที่แล้วเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับตัวละครที่ครูพูดขึ้นมาเมื่อกี้คือราหู จำได้ไหมว่าราหูเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่ตนหนึ่งชื่อว่าอะไร
มาสุรี
สิลองนึกสิ
รามสูรปะครู
ถูกต้องเก่งมากราหูเนี่ยมีเพื่อนชื่อรามสูรที่รามสูรไปแย่งลูกแก้วนางเมขลาจำได้ไหมคะ
จำได้
ก็หล่อแรกแก้ว
ได้ค่ะ
รามสูรไปแย่งลูกแก้วเมขลาเพราะว่าเขา
จำได้ครับ จำได้ครับ
จะแก้แค้นให้เพื่อน
ให้เพื่อน
เขาโกรธแค้นที่พระอินทร์เนี่ยตัดตัวราหูตัดตัวเพื่อนเขาก็เลยอยากที่จะไปเอาลูกแก้วมาเนี่ยเอาไปต่อรองกับพระอินทร์ เนี่ยก็คือเนื้อเรื่องมันเป็นไงคะมันเกี่ยวข้องกันกับบทเรียนที่เราเคยเรียนมาด้วย นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณครูจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตำนานการเกิดจันทรุปราคาแล้วก็สุริยุปราคาแต่ว่าเรื่องจริง
ทางบ้านนะ
มันเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมคะที่คุณครูบอกไปตอนต้นแล้วที่ว่าดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์เนี่ยมันเกิดการบังแสงบังเงากันทำให้
อีกหนึ่งแล้วอีก 1%
ดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยมันมืดไป
ว่าคุณแล้วก็มา
ทีนี้ต่อมาเมื่อ เราพูดเกี่ยวกับดวงจันทร์เมื่อสักครู่นี้พูดเกี่ยวกับดวงจันทร์ เดี๋ยวมาดูบทร้อยกรองอีกบทหนึ่ง
แดดีแลน
แดดี
บทร้อยกรองบทนี้มีชื่อว่า พระจันทร์และวันลอยกระทง นะคะ เดี๋ยวเราอ่านเหมือนเดิม บทร้อยกรองนี้แต่งในรูปแบบของกาพย์ยานี11นะคะ วิธีการอ่านจะแบ่งวรรควรรคหน้ามี5วรรคหลังมี6โบราณพระจันทร์เจ้าคนไทยเราเรียกดวงเดือน เดี๋ยวปิดไมค์ก่อน เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่นักเรียนอ่านของนักเรียนออกเสียงไปด้วยนะคะ ทานกับไทม์เขียนหน้าจอ หยุดเขียนก่อนนะจ๊ะยังไม่ต้องโดนหน้าจอเอามือออกเลยเอามือออกเลยแล้วฟังคุณครูอย่างเดียว เอาใหม่นะลูก1 2 3โบราณพระจันทร์เจ้าคนไทยเราเรียกดวงเดือน หลากคำความหมายเหมือนเลือกเรียกขานเนิ่นนานมาสสิรัชนีกรแขจันทรทะแงจันทา บุหลันเลื่อนลอยฟ้าโสมส่องแสงแจ้งจับใจ วันเพ็ญเดือน12จันนวลผ่องเป็นยองใย ลอยกระทงมุ่งส่งไป บูชาบาทพระศาสดา อีกแม่คงคาให้น้ำกินใช้ตลอดมา เตือนจิตคิดรักษาธรรมชาติคู่ชีวิต บทร้อยกรองนี้พระจันทร์และวันลอยกระทง เขาบอกถึงคำที่มีความหมายเหมือนกันเราเรียกคำพวกนี้ว่าคำไวยพจน์หรือคำพ้องความ จำได้ไหมเทอมที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องคำพ้องใช่ไหมคะมีพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความคำพ้องความคือคำที่มัน มีความหมายเหมือนกันแต่เวลาเขียนจะเขียนไม่เหมือนกัน อ่านก็อ่านไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะมีความหมายเดียวกันอย่างคำว่า พระจันทร์เจ้า ดวงเดือนสสิรัชนีกรแข จันทรทะแหงคำนี้อ่านว่าทะแหงนะ จันทราบุหลัน คำพวกนี้นักเรียน มันความหมายเดียวกันคือความหมายว่าอะไรลูก หมายถึงอะไรคะ
พระจันทร์ครับ
พระจันทร์มีคำว่าโสมมีคำหนึ่ง
พระจันทร์
คำพวกนี้มีความหมายว่าพระจันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์เจ้า
เห็นไหมว่าคำที่เรียกดวงจันทร์หรือพระจันทร์เนี่ยมันยังมีหลากหลายคำเลยที่เราไม่ได้เรียกว่าพระจันทร์อย่างเดียว
จันทรา
ใช่จันทราก็เหมือนกัน
NaaM
คำพวกนี้เยอะเพราะว่า เป็นเอาไว้ใช้สำหรับในการบางทีแต่งบทร้อยกรองแต่งเรื่องราวแต่งกลอนต่างๆเนี่ย ก็จะได้ใช้คำที่คล้องจองแล้วก็เหมาะสมกับบทร้อยกรองนั้นๆนั่นเองเขาก็เลยมีคำที่มันหลากหลายที่มีความหมายเดียวกันขึ้นมานะคะ ทีนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ไปอีกแล้ว ทีนี้ ในวันนี้เนี่ย
วันเจ้า
การบ้าน สำหรับการบ้านคุณครูให้นักเรียนไปทำเป็นของวันเสาร์อาทิตย์ได้นะคะก็คือตอนเย็นเนี่ยปกติครูจะเช็คงานแต่ทีนี้ คุณครูให้โอกาสว่า เข้าใจว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยอาจจะไปลอยกระทงไปทำกระทงอะไรกัน
หนูไม่ไปค่ะ หนูนอนไปเที่ยวค่ะ
นักเรียนก็ บางคนก็อาจจะทำช่วงวันเสาร์อาทิตย์ได้นะคะ
แต่ถ้าเกิดวันนี้ทำก็ส่งได้วันนี้
ขยายเวลาให้ ได้ค่ะถ้าเกิดวันนี้ทำหนูก็ส่งวันนี้ได้เลย
ค่ะ
การบ้านวันนี้นะคะทำในสมุดนะลูก มีบางคนที่สมุดเคยอยู่กับคุณครูแล้วไม่ได้เอากลับไปนักเรียน
อะไรนะครูหนูฟังไม่ทัน
ตั้งใจก่อนตั้งสติตั้งสติ
บอกว่า
คุณครูพูดว่ามีบางคนที่สมุดเคยอยู่กับครูแล้วไม่ได้เอากลับไป นักเรียนถ้ามีสมุดใหม่หนูก็ขึ้นไปได้เลยหรือว่าสมุดตอนป.3 อะไรอย่างเงี้ยที่มันเหลืออยู่ก็ใช้ได้นะคะ ใช้สมุดที่เคยมีได้จะได้เพราะบางคนเนี่ยบางทีถ้าทำใส่กระดาษแล้วมันกระจัดกระจายไงมันยากต่อการรวบรวมหนูก็ทำเป็นสมุดเอาไว้ การบ้านคือ เดี๋ยวคุณครูจะส่งบทร้อยกรองเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพระจันทร์และวันลอยกระทงให้นักเรียน คัดตาม ก็คือคัดลายมือตามบทร้อยกรองเมื่อสักครู่นี้แล้ววาดภาพคืนวันลอยกระทงในความคิดของนักเรียน นะคะแค่นั้นเองการบ้านทำในสมุดวาดภาพระบายสีอะไรให้สวยงาม เดี๋ยวคุณครูจะส่งโจทย์ไปในไลน์ห้องอีกทีนึง นะ
วาดภาพวันลอยกระทงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครูครับลอง
ครูคะ
ครับลงในไหนครับ
ลงสมุดไงลูก
อ๋อ ครูครับลองหน้าไหนครับ
อะไรนะ
ลอง
ห้องในสมุดไฟ
ขออนุญาตครับ
สมุดครับ
คุณครูคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรร
เอาตัวครึ่งเดี๋ยวคุณครูจะส่งคำชี้แจงคำสั่งให้หนูเข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะ พร้อมกับบทกลอนนี้ก็คือบทกลอนเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้เนี่ยดวงจันทร์
ค่ะ
ไม่ถ้าแคปไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นะคะให้คัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด เราเป็น
คุณครูครับ
ทีแล้วจะครับ
คือ เมื่อวานครับหนูไปหาหมอ